สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาถึง อี พี ที่สิบ แล้วเนาะผ่านแป๊บแป๊บเดียวก็ อี พี ที่สิบ แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่เรื่องของ Who Which That กันตามหน้าปกเลยนะคะ ก็คือการใช้ Who Which เนี่ยนะคะ จะใช้ยังไงดีนะคะครูเบิร์ตเนาะมันเป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบนะคะที่จะไปสับสนกับประโยคคำถามเนาะคำว่า who เนี่ยแปลว่าใครใช่ไหมคะครูเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคำว่า what อะไรใช่ไหมคะ อันนั้นคือคนละเรื่องกันกับที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ถามว่ามันแปลว่าอะไรหรือมันแปลว่าใครตรงนั้นได้ไหมได้ แต่ในเรื่องนี้พอ who which that มันมาอยู่ตรงกลางประโยคแล้วอ่ะทุกคนนะคะ สังเกตเนาะนะคะเนี่ยคำว่า who นะคะคำว่า whom อย่างเงี้ยนะคำว่า where เนี่ยเมื่อมันมาอยู่ตรงกลางประโยคอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราเห็นแบบนี้มันจะไม่ใช่ประโยคคำถามแล้ว มันจะเป็นเรื่องที่เรียกว่า adjective clause ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากโอ้โหบางคนบอกว่า adjective clause คืออะไรอะงงไปแล้ว เอาง่ายๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรารู้มาละกัน หน้าตาเขาเหมือนกับสิ่งที่เรารู้แต่ไม่ใช่อะนะคะ เหมือนคนหน้าตาคล้ายกัน เวลาที่เราเจอ who which that หรืออะไรพวกนี้นะคะ ตรงสีแดงๆเนี่ยที่ครูเบิร์ตวงให้นะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ วงให้เจอเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ มันจะแปลว่าที่นะคะจำว่าที่เลย จำว่าที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอในประโยคเนี่ยให้เราแปลแบบนี้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่เห็นไหมคะมาที่นี่ตอนเช้าเป็นน้องชายของฉันเอง ทุกคนทันเห็นไหมเวลาแปลให้แปลว่าที่เห็นไหมคะนะลองมาแปลอีกสักตัวซินะคะคำนี้คำต่อมาคำว่า whom whom อันเนี้ยเวลาแปลเนาะให้แปลเพิ่มคำว่าที่ถูกขึ้นมานิดนึง เวลาแปลก็แปลว่าอะไรเด็กผู้ชายคนนั้นที่ถูกคุณเห็นไหม พบเห็นที่โรงหนังเป็นน้องของฉันเองเนี่ยเราจะได้แปลออกแบบนี้นะคะต่อนะคำว่า who เอาคำว่าที่ลงไปสิลองดูเนาะเด็กผู้ชายที่ทำไมคะพ่อตายเห็นไหมคะเป็นทำไมคะเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเนี่ยเราก็แปลได้แล้ว เนาะคำว่า when ลองแปลสิวันอาทิตย์เป็นวันที่ฉันทำไมไม่มีงานเห็นไหมคะ have no work ไม่มีงานต้องทำอย่างเงี้ยนะ where นี้ไม่ได้แปลว่าที่ไหนนะแปลว่าที่เฉยๆนี่คือบ้านที่ฉันอยู่นะเพราะฉะนั้นทุกคนสังเกตเห็นว่าถ้าเราเจอพวก who which that กลางประโยคแบบนี้นะเวลาแปลให้แปลว่าที่นะคะนะให้แปลว่าซึ่งนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยข้อสอบจะชอบออกมากข้อสอบจะชอบออกออกยังไงครูเบิร์ตข้อสอบเนี่ยจะชอบให้เราเติม who which that เข้าไปแบบนี้เห็นปะสมมติครูเบิร์ตมี choice ให้เห็นไหมคะเนี่ยเจอ who whom whose which กับ of which อย่างเงี้ยเราจะใช้งานยังไงนะเราจะใช้งานยังไง วิธีการใช้งานเนี่ยนะเราจะแบ่งแบบนี้ ห้า ตัวนี้เป็น ห้า ตัวที่top hit ติดชาร์ตครูเบิร์ตขอสอนเลยนะนะคะ เวลาที่เราใช้อ่ะนะให้เรามองซ้ายมองขวาก่อนนะถ้าเราเจอฝั่งซ้ายนะคะ แล้วมันเป็นคนนะเปลี่ยนสีดีๆก่อนนะนะคะ ถ้าเป็นคนเราจะใช้ สาม ตัวนี้เป็นหลัก แต่มีวิธีการใช้ไม่เหมือนกัน แต่บอกมันก่อนเนาะถ้าเป็นคนนะคะ เราจะใช้ who whom whose นะ แต่ถ้าไม่ใช่คนนะคะ เราจะใช้ which แล้วก็ of which การใช้งานมองแบบนี้ ถ้าเป็นคนเราใช้ สาม ตัวก็คือ who whom แล้วก็ whose ถ้าไม่ใช่คนเราใช้ which แล้วก็ of which ทีนี้ปุ๊บเรามาดูพร้อมกันเดี๋ยวจะแบ่งสีเลยเนาะ เริ่มต้นเห็นไหมคะ เราเจอคำว่า the man the man เป็นคนไหมตอบครูเบิร์ตก่อนเป็นไหมเป็นอ่ะเพราะนั้นต้องใช้ตรงสีกลุ่มสีแดงเห็นปะต่อมาเจอคำว่า the teacher ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นคนไหม เป็นคนเขาใช้สีแดงก่อนนะนะคะ ต่อมานะ the skirt เป็นคนไหม ไม่เป็นคนนะ ใช้สีอะไร น้ำเงินแยกกันนะคะนะ ต่อมา the book เป็นคนไหม ไม่เป็น เห็นไหมต่อมา the pupil นักเรียนเป็นคนไหม เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแยกสี เห็นปะครูเบิร์ตจะแยกสีแล้วนะคะ มองซ้ายมาเจอคำว่า the man เห็นปะเป็นคน ทีนี้ปุ๊บสามคำอ่ะจะใช้งานยังไงบ้าง ลองดูพร้อมกับครูเบิร์ตเลยนะคะ เริ่มต้นข้อหนึ่งเขาบอกว่า I don't like the man คราวนี้แหละประเด็นครูเบิร์ตเติมอะไรดีจ้า who whom whose ข้อนี้ครูเบิร์ตนะคะ เติมคำว่า who เข้าไปเลย หลังคำว่า who จะแปลว่าที่ ลองแปลดู ผมไม่ชอบผู้ชายนะ หรือคนที่โลภมากอย่างเงี้ย การใช้ who สามารถตามด้วย verb ได้เลยทุกคนแบบเนี้ยนะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บต่อมามาที่ข้อ สอง เจอคำว่า the teacher เมื่อกี้ใช้ who ไปแล้ว ไม่ได้ใช้ who แน่นอนนะคะ เหลือ whom กับ whose ใช้อะไรดี ข้อนี้นะใช้ whom ค่ะ หลายคนบอกแล้วมองยังไงอ่ะครูเบิร์ตทำไมถึงใช้ whom การใช้ whom หมายความว่าคำนามข้างหน้าเป็นกรรมของ verb ตัวหลัง ฟังครูเบิร์ตอีกหนึ่งรอบ คำนามข้างหน้าเป็นกรรมของ verb ตัวหลัง มันมาจากคำว่า we love the teacher ฟังดีๆอีกหนึ่งรอบ we love the teacher เราจะใช้ whom นะ การใช้ whom ก็คือนามข้างหน้าเป็นกรรมของ verb ตัวอะไรลูก ตัวหลังนะคะ ต่อมาเจอคำว่า the skirt นะคะ the skirt นะทุกคน เรามาดูพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นคนน่ะนะคะเอ้ยมันนี้ไม่ใช่คนน่ะโทษนะคะ ไม่ใช่คน เพราะนั้นใช้ which หรือ of which ดีนะคะนะ ข้อนี้ค่ะใช้คำว่า which นะ แปลตรงตัวเลยก็คือทำไมนะ กระโปรงที่คุณกำลังใส่น่ารักมากนะคะ ถ้าข้อ สาม ใช้ which แน่นอนข้อ สี่ ต้องใช้ of อะไรนะ of which ทีนี้ประเด็นหลายคนก็จะงงแล้ว อ้าว แล้ว of which เนี่ยใช้ยังไงมันต่างจาก which ยังไงหรอนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ การใช้ of which ค่ะทุกคน การใช้ of which หมายความว่าฟังดีๆนะคะ นามข้างหน้า จะเป็นเจ้าของนะคะของของข้างหลังนะนามข้างหน้าจะเป็นเจ้าของของข้างหลังหมายความว่าหนังสือเนี่ยอยู่นี่ใช่ปะอันนี้คือปก หนังสือเป็นเจ้าของปกของมันเห็นไหมหนังสืออ่ะเป็นเจ้าของปกของมันสมมตินี่คือหนังสือเห็นไหมคะหนังสือเนาะก็ต้องเป็นเจ้าของปกของมันมันก็ต้องเป็นเจ้าของปกของมันหนังสือเนาะนะคะแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาที่ข้อสามกระโปรงนะคะกระโปรงเห็นไหมกระโปรงไม่ได้เป็นเจ้าของเราจริงป่ะ ไม่ใช่นะคะการใช้ of which หมายความว่าคำนามข้างหน้าต้องเป็นเจ้าของของข้างหลังเหมือนกับคำว่า whose เลยทุกคนนะคะ whose ก็คือคำนามข้างหน้าเป็นเจ้าของของข้างหลังนั่นเองแสดงว่าข้อนี้ค่ะนะนี่คือนักเรียน whose แน่นอนที่พ่อของทำไมคะเขาตายเมื่อวาน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนาะนะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะก็คือแบบเป็นคนแล้วก็แบบทำไมคะไม่ใช่คนเนาะถ้าเป็นคนนะคะใช้อยู่สามตัวก็คือ who whom whose ถ้าไม่ใช่คนใช้ which แล้วก็ of เลยคะ of which นั่นเองนะนะแล้วก็เรามาวัดความเข้าใจกันต่อนะคะนะน่าจะได้แล้วคราวนี้เรามาดูข้อหก นะข้อหกถึงข้อสิบนะทุกคนดูพร้อมกันข้อนี้เลยเห็นไหมข้อหก นะคะเจอคำว่า the man the man เป็นคนไหมตอบครูเบิร์ตก่อนเป็นใช่ปะอุ้ยนะคะขอโทษนะคะถ้าเป็นคนใช้อยู่สามตัวคืออะไรนะเป็นคน เป็นคนใช้อยู่สามตัวก็คือ who นะคะ whom แล้วก็อะไรนะคะ whose ทีนี้สังเกตมองซ้ายมองขวาเจอ car แสดงว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้จริงปะเพราะฉะนั้นตอบครูเบิร์ตเลยใช้อะไรแน่นอน พร้อมกัน whose เยี่ยมมากใช้ whose ถูกต้องไหมต่อมาค่ะนะคะข้อสองเราเจอคำว่า the flower เห็นไหมคะ the flowers นะคะนะ เป็นคนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอบครูเบิร์ตเป็นคนไหมไม่ไม่ใช่คนใช้อยู่สองตัวก็คือใช้ which นะคะแล้วก็ of อะไรคะ of which เลยนะคะตรงนี้ค่ะนะคะ the flowers นะคะดูนะ the flower เป็นเจ้าของคุณหรือเปล่า ดอกไม้เป็นเจ้าของเราเปล่าตอบครูเบิร์ตไม่ใช่ใช่ป่ะเพราะนั้นก็ต้องใช้อะไรเลยใช้ which นั่นเองแบบนี้โอเค นะคะต่อมานะคะข้อ แปดข้อนี้เจอคำว่า the desk เห็นป่ะ the desk มีคำว่า the legs ด้วยนะเห็นไหมนะคะอันนี้ใช่คนไหมโต๊ะไม่ใช่ใช่ปะโต๊ะอ้าวแล้วขาขาของมันแสดงว่าเป็นเจ้าของด้วยปะ เป็นข้อนี้ก็ต้องใช้ of อะไรนะ of which นั่นเองนะคะต่อมาข้อเก้าค่ะนะคะข้อนี้เรามาดูพร้อมกันเนาะเจอคำว่า the house นะคะ the house the house เป็นคนไหมไม่ใช่นะหลายคนก็บอกว่าอันเนี้ยหนูรู้ไม่ใช่ which of which แน่ๆต้องเป็น where หรือเปล่าครูเบิร์ตนะคะข้อนี้นะคะเติม where เกือบถูกแต่ผิด ทำไมอ่ะครูเบิร์ตมันจะมีเรื่องของแบบถ้าลงลึกขึ้นน่ะ ถ้าเราตัดคำเวลามันเชื่อมกันนะแล้วข้างหลังเราเจอ prepo คำว่า in อย่างเงี้ย มันชี้เฉพาะนะ ถ้ามันชี้เฉพาะอ่ะคำว่า where ก็เติมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า which ด้วย แต่ว่าเอาง่ายๆไม่ต้องใส่ใจ เรามามองว่าคำว่า house เป็นคนปะ ไม่ใช่จริงปะนะ ไม่ใช่เนาะนะ เรากลับมา แล้วเป็นเจ้าของหล่อนไหม ไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้อะไรคะ ตรงนี้ก็ใช้ which ค่ะ แค่นี้เองนะ ไม่ต้องไปมองท่ายากให้มากนะคะนะนะ ซึ่ง choice อ่ะนะเขาก็จะหลบเลี่ยงให้เรา ถ้าเขาใจดีนะนะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะนะคะ curry คือข้าวแกงกะหรี่เนาะ ข้าวแกงกะหรี่เป็นเจ้าของคุณหรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรแน่นอนเลย เป็น which นั่นเองนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนน่าจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วเนาะนะคะ การใช้ who whom whose which แล้วก็ of which ก่อนจบกันไป เรามาสรุปพร้อมกันนะคะ เป็นคนนะ ใช้อยู่ สาม ตัว who whom whose ถ้าไม่ใช่คนเราใช้อยู่ สอง ตัวก็คือ which นะคะ แล้วก็ of เลยคะ of which นั่นเอง คำพวกนี้จะเป็นการชี้เฉพาะเจาะจงคำนามข้างหน้าเนาะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ และสำหรับวันนี้เนี่ย อี พี นี้ อี พี ที่สิบแล้ว จบแล้วนะคะ คนที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ วันนี้ครูเบิร์ต bye bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ